ให้นำมาใช้หมายความว่าให้เอา เทคนิค เตะเป้า เตะจังหวะเมื่อกี้ต่อยจังหวะเมื่อกี้มาใช้ด้วย ทีนี้ตุ้มโต หนึ่งคน เป็นคนชกเหมือนเมื่อวานเลย ดูก่อนหาจังหวะดูครบ หาจังหวะดูครบเช็คหาจังหวะครบ ให้โบกมือให้ครบให้ถีบขาหน้าได้ หัวได้ ใช่ไหม แล้วก็ ขาหลังได้สามอย่าง ขาหน้า ขาหลังครบสามอย่างวันนี้ ให้ใช้ขาหน้าได้อย่างเดียว นะ หัวได้ ชกหัวได้ นะเขาถีบเข้ามาหลบถีบได้ เขาชกเข้ามาถีบตัดเล็บได้เขาชกเข้ามาโขกหัวเลยได้ เข้าใจไหมครับ คนนี้เมื่อกี้คุณให้ทำอะไรเตะเป้า ถีบนำก่อนใช่ไหม พอถีบนำปุ๊บเป็นไง ชกใช่ไหมหรือเช็คชกชก
เอาแก้วมันมาใหม่แล้วเว้ยมันยัง
หรือ ต้องเหนือจากที่คุณบอกก็ได้
ยังไม่มีไม่มี
ชกเหยียบ ชกได้
ไม่แต่ว่าอุ้ย
ให้ขาหน้าโอเคสอง สี่ เริ่ม ขาไหนก็ได้นะ ขาไหนก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องขานี้นะ
ไม่ดู
ใจ
กี่บาทอ่ะ
ใจ
479รุ่นเนี้ย แต่รุ่นนี้เขาก็สวยเนาะคือสำหรับคนกินกาแฟอะ
รับมา
เพราะว่าตอนกินแล้วกินแคร์อีกนะ
เออ เออ
ใช่ต้องกินกาแฟใสอะเออต้องกินกาแฟ
หน้ามั่นใจหน่อย
ก็เลยเป็นอะไรไม่ดีอ่ะ
สวยเนาะ
479
เหมาะกับเธอเลยอ่ะ
ฉันซื้อรุ่นนั้นไงโอชาโอวาลาโอวาลาไง
แล้ววันนี้อันน่ะเหรอ
เออ
ซื้อไปแล้วเหรอไวจัง
ไวดีทำอะไรป๊ะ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  เล่นนะ ก็มัน ปากมันอะ พอเปิดกดเด้งไม่ซื้อให้ลูกพอเด้งปุ๊บอะพอเวลาอยู่ในสนามอะ
ได้ ได้ไหม
มันจะมาหมุนจะมาอะไรมันช้าไง กดแล้วเด้งปุ๊บแล้วมันยกได้มันก็ดูดไปด้วยนะ
ถีบทีเลย
ไปดูของนี้มาแล้วบอก
ไม่มีแต้ม กรรมการไม่กด
คือกดแล้วมันจะยกก็จะยกก็ยกหรือจะดูดคือดูดแบบไม่ต้องยกอะไม่ต้องใช้หลอดด้วยนะ หลอดมันอยู่ข้างล่างมันดูดจากปากเลยอะ ก็เลยว่าเออว่ะ แล้วที่สำคัญ ไม่รู้ของแท้ของนี้มัน180อะสีม่วง ก็เลยเอาก็ได้เอามันดีกว่า
เปลี่ยนหมด
เพราะว่าให้ของอเมริกามันถูก
ทำได้ นี่เลย
เจ็บ อืมเบไปดูงาน เบไปดู มาดูน้ำให้ลูกก่อนนะ ดูแก้วน้ำให้ลูกก่อน
ส่วนรุ่นเล็กดู นะครับให้ใช้ที่คุณโยสอนวันนี้ เอามาใช้ เปิดด้วย สไลด์ หน้าแล้วก็เตะหัวนะ เข้าใจไหมครับเพื่อนเตะมาคู่เตะมารอจังหวะเตะปั้งแล้วเตะหัว แล้วก็ตกจังหวะอื่นได้ด้วย ท้าตี แข่งชิงแชมป์ใคร back kick เป็น back kick ได้ด้วยเตะทุกอย่างได้หมดเข้าใจไหมครับ อ่ะ